บทที่7พุทธานุสติอิติปิโสปะขวะอระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสกโตโลกะวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมะสารถิสัทถาเทวมนุษยานางพุทโธปะะวาติแปดธรรมานุสติสวาขาโตปะขวะตาธัมโมสันติติโกอกาลิโกอหิปัสสิโกอุปนัยโกปัจจตังเวทิตัพโวเยูหีติ ๙สังคานุสติสุปฏิปันโนภะควโตวสาวกสังโคอุชุปฏิปันโนภะควโตวสาวกสังโคญายะปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโคสามีจิปฏิปันโนภะควโตวสาวกสังโคญายายติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถุริสปุกะลาอสัะคะวะโตสาวกสังโคอาหูเนยโยปาหูเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตร,รังบุญญาคิดตังโลกสาติบทที่สิบจินามณีปิยังมันตัง จินดามณีปียังมันตังยัสังถาสังโกนางอุปสันติสนีหังมาตาปิดาวะโอระหังปะโพตันจามหาราชาตะวังบางโปสันทุโนทีปังการรเทโวสโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปัจชังทัสมิงกินีวาทัตตาปิยังกัตตังสาริปุโตพะวันตุเมสิทธิลาพังชนะเยมณีจินดาปิยังจะท่านังสัพเพชนาพระหูชนาปิยังมะมะ สิบเอ็ดสกัตตวาสกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหีตังเทวมนุษย์สานังพุทธเตชเณสตินานสันตุปทวาสัเพทุกขาวุปสัมมินตุเตสกัตตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหุปสัมมานังธรรมเตชนณสตินานสันตุปทาวาสัเพพยาวุปสัมมินตุเตสกัตตวาธรรมสังฆรัตนังโอสถัง อุตมังวะรังอาหูเนยังปาหูเนยังสังคาเตชนะสธินานสันทุปตะวาสัพเพโรคาวุปัสสมมโตเตอิติปิโสปควาอรหังสัมมาวิชาอังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุกโตโลกะวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัตถาติวมนุษสานางพุทโภคขวาติสวากาโตปัคขวาตาธโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนญยิโกปัจัตตังเวทิตาโพวิญญูหิต สุปฏิปันโนพระขตสาวกสังโคชุปฏิปันโนพระโวตสาวกสังโคยายะปฏิป um ันโนพระโตสาวกสังโคสามีจิปฏิปันโนพระโตสาวกสังโคเยทีทางจัตตาริปุริสยุคานิอัทถริสยุอัทธุริสปุคะลาเอสปะขาวตสาวกสังโคอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลิกะระนโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปียังมันตังยสังธาสังโกนางอุปสันติสินีหังมาตาปิตาวะโอรหังปะโพตันจะมหาราชาปตะวังมังโปสันทุโนทีปังการิเทโวสุโปเศธิกินจิเทโวเยสโกปัชชังทศมิงกินีวาทัตตาปิยังการตังสาริปโตพวันตุเมสิทธิลาพังชนะนเยมณีจินดาปียังจะธนังสักเพชนาปภูชนะปิยังมาก สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรางหีตังเทวมนุสานางพุทธเตชนะโสตินานัสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุปัสสมินตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรางปาริลาหูปัสสมมานางธรรมเตชนะโสตินานัสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปัสสมินตุเตสกตวาสังสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรางหาวุเนยยางปาหูเนยยางสังฆเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสัพเพรคาวุปัสสัมมิตุเต อิติปิโสปะควาอารหังสัมมาสัมพุทธโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุกโตโลกะวิทูอนุจโรปุธธริสธรรมะสารติสัตถาเทวมนุษสานังพุทธโธปะคะวาติสวาคาโตปะคะวาตาธมโมสันติติโกอกาลิโกหีปัสติโกปะณยโกปจจตังเวทิตาโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควะโตสาวกะสังโคชุปฏิปันโนภควะโตสาวกะสังโคยายะปฏิปันโนภควะโตสาวกะสังโคสามีจิปฏิปันโนภควะโตสาวกะสังโคยติทางจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคคลาอิสะภควะโตสาวกะสังโคอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีปะรนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกะสาติ จินดามณีปียังมันตังนยสังคาสังโกนางอุปสันติสินีหังมาตาปิตาวะโอรหังปโธตังจากมหาราชาต่วังบางโปสันทุโนทีปังกาเรเทโวสโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปัจจังสัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสัิจุโตพวันตุเมสิทธิลาพังชนะเยมณีจินดาปิยังจะจะท่านังสัพเิชนะปะภูชนะปียังมาก สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังนิขิตังเทวมนุษยานางพุทธเตชนะนสธิน,นานะสันตุปตวาส <S il 4> ัพเพทุกขาวุปสาเมนตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหุปสามานังธรรมเตชะนสธินานะสันตุปทวาสัพเพพยาวุปสาเมนตุเตสกตวาสังขารัตนังโอสถังอุตมังวรังพาหูเนยยัง อาหูเนยังปาหุเนยังสังกเตเชนะัสธิสนานะสันตุปัทวาสัพเพโรคาวุปปสาเมนตุเต บทที่สิชินบัญชรเยยสนาตกระตาพุทธ,ธาชิตวามะรังสวะหนังเจตุสัจจะสพังระสังเยปิวิสุนารัสภาทันหังกราทโยพุทธ,ธาอัถวีสตินากยะยกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสราสีเสปฏิติโตไมหังพุโทโธธัมโมวิทววิโรจนีสังโคปฏิติโตไมหังอุเรสปะกุณากโร หาทะเยมีอนุรุธโธสาริปโตจะทักขิเนโกนทันโยปิตาปิตทิทิภากัสมิงโมคลานุจะวามะเกทักขิเีสวัณีไมหังอาสูงอาันทาราหุโลกัสโปจะมหานามอุภาสูงวามะโสตะเกเกสะโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังการโรนิสินโนสีดิสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงขาโว กุมารก,กัสโป,โปเถโรมเหเสศีจิตตะวัตโกโสไมหังวะะัฒนีนิจังปฏติถิถาสิกุณกะโรปุณณโังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทศิวลีเถราบัญจะอิมีชาตาณลาเตติละกามะมะสีสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิวัน ทิตะวันโตชิโนโรษาจลันตาศีละเตีชีนะอังคะมังเคสุสันติตาระตะนางปุระโตอาสีทคีเนเมตตะสุตตกังทัชชักังปัจชโตาอาสีวาเมอังคุลิมาละกังขันธโมระปาริตตะตันจัอาตาณติยังสุตตะกังอากาสชะทะนางอาสีเสสาปาการะสันติตาชินานานาวาะสังยุตตาสัตตปปาการะ ลังกะตาวาตะปิตาทชัชชาตาหิพาหิรัตชันตุปัทวาอสีสาวิณยังยันตุหานันตะชินะเตเตชาสาะสาวัสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัชเรชินะปัชระมัต ชัมมะหิวิหารันตังมหิตาเลสทาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขุตะโตสุรคโขชินานุภาเวนะสิตุปัทโวรธรรมานุภาเวนะสิตาสริสังโคสังขานุภาเวนะสิตันตรา,โนานตรายโยสัทธรรมานุภาวะปาลิโตจารามิชินะปชะเรติบทที่สิบสามพระหุงม,มหากา พาหุงสหสมะพินิมิตาสาอุทันตังครีเมกลังอุทิตโคระสะสนะมารังธานาธิธรรมวิทีนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกามะพิยุชะชิตะสพรติงโคลรัมปนาละวะกะมักะมะตัถยะขังขันตีสุทันตะวิธีนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาาภวตุเตชยมังคลานินาราคิลิงคาชวรังอติมัตภูตังทาวิจวัฏ ขีจักกะมัสะนีวะสุทารุณันตงังเมตตภูสเกนะสุเกกะวิตินาชิตาวามุนินโทดันเตชะสาภวัตุเตเฉยมังคลานิอุกขิตะขัดขะมัคขีตหัตถสุทารุณันตังทาวันติโยชนะปะัถังกุลิมาละวันตังอิตีภิสังขะตามะนูชิตาวามุนินโทดันเตชะสาภวัตุเตเฉยมังคลานิกตาวานากะกัฏมุทธารังอิวะคพินียาติจายะทุตตะวะจานะงส ชะนะก,กายมัตเชสันเตนะมูโสมะวิตินาชิตวามุนินโทตันเตชาสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายะมะติสัจ,จกะวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตามะนงังอติอันตภูตังปัญญาปฏีปชลิโตชิตวามมนินโทตันเตชสาภวัตเตชยมังคลานิ นันโทปนันทพุคชชะคังวิพุทังมหิตทิงปุตเตนะเทระพุชเคนะทมาปะยันโตอิทูปะเทสะวิธีนาจิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกคาหะทิฐิพุชเคนะสุทันทะหัดถังพระมังวิสุทธิชุติมิทธิพะ กาธิพานังอาญยานาคเทนะวิตินาชิตาวามมนินโทตันเตชสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอัตถกถาโยวาจโนทินาทีเนสารเตมตันทีหิตวานีกะวิทินานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอาทิคายเมยยะนโรสปัญโยมหาการุนิโกนาโทหิตยาสัพพานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเฮเตนะสัจวเชนะ โหนตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานางนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหีชยสุชยมังคะเลอปราชิตะปัลังเกศีเสปตะวิปกคะเรหพภิเสเกสัพพุทธานังอัคบปตโตปโมทติสุนักขตตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุขุตะโตจะสุยิฐถังปรมจาริสุ ปท er huh ักขีนางกายกรรมมังวาจกรรมมังปทักขีนางปทักขีนางมโนกรรมมังปณิทีเตปทักขีนาปทักขีนานิกตวาละพัตันเทปทักขีนีผวตุศัพพมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนสตาโสณตีภวันตุเตผวตุศัพพมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนสตาโสณติภวันตุเตผวตุศัพพมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพสังฆานุภาเวนสตาโสณติภวันตุเต บทที่1ิปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคาเรปุธิคาเรตหิงต,ห,งตหิงตาธรรมเทธรรมธานีนะพวันเตปุชิตาโสติงการโณเตถาวิหารมันทะเลเทราจมะมัชฌานวากาจิจะพิขโวสารามิกาธานปฏิปฏิอุปสกาคามาจะเท เทสานิขมาจาอิสราสัปานภูตาสุขิตาพระวันตุเตชลาพุชาเยปิจะอันทะสัมภะว่าสัมภะว่าสังเสรชาตาอัทาโวปปาติกา นิยญะายะนิยญานิกังธรัมรมวรังปติจเตสัพเพปิทุกขสะกรุณตุสังขยังตาตุจิรังสตังธัมโมธัมมะท,ทเทราจะปุคลาจังคโคโหตุสม,มัคโควะอัตถายะจะหิตายะจะอมเหรักขันตุสัพธัมโมสัมเพปิธัมมะจาริโนวุตติงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิตเตปัสนานาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธ สาสนีสัมมาทารังปะเวนฉันโตกาเลเทโวปวัสตุวุติภาวายะสตานังสมิทังนนตุมีทะนิงมาตาปิตาจะอัตชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชานูประชังรักขันตุสัพพธาบทที่สิบห้าเทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปตตาจะนิทุกขาพยปตาจะนิพยาโสกปตาจะนิโสกาโหตุสเพปิบานิโนเอตาวตาจะอมเหหิสัพพตังปุญญาสัมปทังสเพเทวนุเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสติสัมปติสิทธิยาทานังทัทนตุสาทายะสี รักขันตุสัพพธาภาวะนาภิรตาหูตุขจันตุเทวตากตาสัพเพพุทธาภรัปตาปัจเจกานณจะยังพลังอรหันตานณจะเตชัยเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส บทที่16อุสสมังคลกถาโหตุสพังสุมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสทีโหตุนิรันตารังโหตุสพังสุมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตารังโหตุสพังสุมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพสังฆานุภาเวนะโสทีโหตุนิรันตารัง ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระตนะไรด้วยการสวดสัตยายบทสวดพระสูตรพระปริตรและมุนและประกาาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้ผลจากทุกภัยตั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสัตยายและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่วัตถุมงคลรับปิตาย,ยอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญว้ยครูหกแปด รอจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สัมสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระริศจงสำเร็จศักดิ์สิทธิุประการเทิน